สวัสดีครับเพื่อนๆเต้ยนะครับ ช่อง Drive by เต้ยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ โชว์รูม Honda กัลปพฤกษ์นะฮะ บริษัทกัลปพฤกษ์ Honda Automobile จำกัดนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมารีวิว หนึ่งในรถที่กำลังมาแรงและเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ เป็น Honda Civic eHEV นะฮะอยู่ด้านหลังผมแล้ว เดี๋ยวผมพาไปรีวิวเองนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทางโชว์รูมกัลปพฤกษ์ Honda Automobile มากนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรีวิวนะครับ ติดตามชมกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมอยู่กับเจ้า New Civic eHEV นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นรถ Test Drive นะครับ ของทางโชว์รูมนะฮะ เป็นสีดำนะครับ ไปเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าก่อนละกันนะครับ รีวิวรถใหม่นี้เป็นคลิปแรกเลยนะฮะที่ผมรีวิวเองนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่ ด้านหน้านะครับ ตัวไฟหน้านะครับ เป็นตัว LED นะครับ แล้วก็จะมีDaylight นะครับ ส่วน กันชนหน้านะครับ คิดว่าไม่แตกต่างกับรุ่น เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบนะฮะตัวนี้นะครับ ด้านหน้ามีความคล้ายคลึงกันนะครับ แล้วก็มากับไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ คิวด้านหน้า ส่วนที่แตกต่างนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ตัวสีฟ้า แสดงถึงความเป็นไฮบริดเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ แล้วก็สำหรับ ตัว eHEV นะครับ มี 2 รุ่นย่อยนะครับ รุ่นย่อยแรกนะครับ ก็จะเป็นตัว EL Plus แต่ที่อยู่กับผมด้านหน้านี้จะเป็นตัว RS นะฮะ เป็นรุ่นท็อปนะครับ มี 2 รุ่นย่อย นะฮะ ก็ ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ความสูงจาก ด้านหน้านะครับ ก็ประมาณ คืบหน่อยๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูอีก มุมมองหนึ่งด้านหน้านะครับ ตัวส่วนตัวผมชอบดีไซน์นะตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยเลย แล้วก็มิติตัวถัง ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับ ผมพามาดูที่ล้อ นะครับ สเปคของตัวท็อป RS ตัวนี้นะฮะ ให้ล้อมาที่ขนาด 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วเลย กับยาง Michelin Pilot Sport 4 นะครับ อันนี้ นะครับ สเปคยางก็คือ 235 40 ขอบ 18 นะฮะ มากับล้อ two-tone นะครับ ตัดเงาแล้วก็ สีดำ นะครับ สลับกันนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ ให้มาสเปคก็ถือว่าเต็มนะครับ แล้วก็ ห่างซุ้มโดยประมาณนะครับ 3 นิ้วสอด นิดๆ แน่นๆ นะครับ นิดหนึ่งถือว่า fitment มาค่อนข้างโอเค เหมาะกับสำหรับคนที่ชอบความสวยงามแต่ไม่ต้องการโหลดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเต็มซุ้ม แล้วก็ให้ยางมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ให้ดูอีกมิติหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ สิ่งที่แตกต่างกับตัว รุ่นรองก็คือรุ่นรองได้ ล้อขนาดขอบ 17 นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้ขอบ 18 นิ้วนะครับ โอเค นะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ ให้ดูมิติตัวถังด้านข้างนะฮะ นี่เลย นะครับ มาดูที่ล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็ได้สเปคยางเท่ากันเลยนะครับ ทั้ง 4 ล้อสเปคเดียวกันนะครับ 235 40 ขอบ 18 มิชลิน Pilot Quad 4นะฮะ fitment ด้านหลังนะครับ เดิมๆโรงงาน ประมาณ 4 นิ้วสอดนะครับ ด้านหน้าประมาณ 3 นิ้วสอดนิดๆนะฮะ ครับ มากับตัวถัง ค่อนข้างยาวขึ้นนะครับ ยาวขึ้นเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็ตัวจับประตูนะฮะ นะครับ มือจับประตูนะฮะ ให้มาเป็นออกสีไม่ได้สีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นเหมือนโครเมียมรมดำนะครับให้ดูนะฮะ ผมไม่แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่านะฮะ นะครับ ทั้ง 4 มือจับประตูเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะ กับราคาค่าตัวประมาณ 1.259 ล้านบาทนะฮะ มาดูที่ ด้านท้ายกันดีกว่า ด้านท้ายนะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับ ก็คือแตกต่างจากตัว 1.5 เทอร์โบก็คือมีโลโก้ eHEV นะครับ แสดงถึงความเป็นไฮบริดนะฮะ ด้านท้าย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 184 แรงม้านะครับ แล้วก็ แรงบิดสูงถึง 315 แรง นิวตันเมตรนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่า แรงทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปโลโก้ RS นะฮะ ไฟด้านท้ายนะครับคิดว่าไม่แตกต่างกับตัว ปกติรุ่น น้ำมันเบนซินนะครับ นะครับ ตรงไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยจะออกรมดำนิดหนึ่งนะฮะ ครับ มากับโลโก้ไฮบริด ตัว S สีฟ้านะครับ Civic แตกต่างกับตัว เครื่องยนต์ปกติก็คือ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 เครื่องยนต์ปกติเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบช่วงนี้น้ำมันแพงก็เป็นทางเลือกนะฮะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ประหยัดน้ำมันตัว Civic คันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายอีกนิดหนึ่งนะฮะก็มี ไฟทับทิมด้านหลังนะครับ นะครับ แล้วก็ ท่อนะครับให้ดูด้านท้ายนะฮะถ้าเป็นตัว 1.5 Turbo RS จะมีท่อออกข้าง สองด้านนะฮะแต่รุ่นนี้ก็จะมี ท่อเดี่ยว ด้านขวา นะครับ ประมาณนี้ ให้ดูมุมมองด้านท้ายนะครับ ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ ตัวสปอยเลอร์นะฮะ ducktail อันนี้ติดมาจากโรงงานเป็นสีดำเงานะครับ นี่เลย ผมว่าทรงนี้สวยดีนะ ให้ดูมุมด้านข้างนะฮะ มีความสปอร์ตนะฮะ ครับ ดู fitment จากด้านท้ายนะครับ ก็คือด้วยล้อขนาด 18 นิ้วผมว่ากำลังดีนะครับใครที่อยากได้รถ ดีไซน์สวยแล้วก็ มีอุปกรณ์ตกแต่งมาให้จากโรงงานโดยที่ไม่ต้องแต่งเพิ่มเติม ก็แนะนำรุ่นนี้นะฮะแต่สำหรับใครที่เป็นสายแต่งรถก็แล้วแต่ จะ ซื้อตัว 1.5 Turbo หรือเปล่าแล้วแต่เป็นทางเลือกนะครับแต่ตอนนี้ตัว 1.5 Turbo รุ่น RS ไม่มีขายแล้วนะครับเขาจะปรับมาเป็นตัว 2.0 e-HEV รุ่น RS นะครับแทนนะฮะ อันนี้เป็นมุมมองภายนอกนะครับ ให้ดูอีกครั้ง ดูรอบรถเลย โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูภายในบ้างนะฮะ ภายใน ดูซิว่า มีความต่างกับ รุ่นเบนซินปกติยังไงบ้างนะฮะ อุ๊บ โอเค พวงมาลัยผมว่าพวงมาลัยทรงสปอร์ต นะครับค่อนข้าง เล็กใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็กระชับมือนะฮะ มีตัดกับด้ายแดงนะครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะตัดด้ายแดงนะครับ นะครับ ถือว่าดีไซน์สวยนะฮะแล้วก็มากับ หน้าจอกลางนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วก็แผงแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะ ครับคันเกียร์ นะครับ ก็ไม่ถือว่า สูงเท่าไหร่ นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้ นะครับ เรียกว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะ ก็สวยดี นะครับ มิตินะครับด้านข้างนะครับระหว่างคนขับกับ คนนั่งก็ นะฮะ ประมาณระดับหนึ่งนะครับถือว่ากว้างขวางอยู่ นะฮะ นี่เลย นะครับ แล้วก็มีกระจกน่าจะเป็นกระจกตัดแสงแหละนะครับ มีลำโพง ด้านข้าง สองข้างสองฝั่งเลย นะครับแล้วก็มากับหน้าจออันนี้น่าจะเป็น หน้าจอดิจิตอลนะเดี๋ยวตอนสตาร์ทรถเดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ กับเบาะทรงสปอร์ตนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าหุ้มพลาสติกอยู่นะฮะ นะครับ ถือว่าโอเคนะเป็นเบาะหนังนะครับ ด้านข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังดีกว่านะครับ ดูด้านหลังห้องโดยสารนะฮะ ให้ดู legroom ก่อน legroom นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างอยู่นะ ที่กว้างอยู่นั่งหลัง3คนสบายๆนะฮะ ดูนะฮะ โอเค legroom นะครับผมสูงประมาณ176นะครับ ก็ นั่งค่อนข้างสบายนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าสบายแหละนะครับ ใช้งานในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ได้ นะครับ แล้วก็มากับ แอร์ด้านหลังนะครับ มี2ช่องนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ แล้วก็มีช่อง เสียบสาย USB นะครับ นะครับ สำหรับตัวนี้ ไม่มีซันรูฟนะฮะ เป็นหลังคาแข็งปกติเลย นะครับ ผมว่าภายใน ก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ สปอร์ต แล้วก็ ถามถึงความนั่งสบายก็ถือว่านั่งสบายอยู่นะครับ ตรงนี้มีลำโพงให้ด้วยด้านหลังนะฮะสองฝั่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู ถึง ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันดีกว่านะฮะ หาก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นอัตโนมือนะฮะ ถือว่า กว้างใช้ได้ทีเดียวนะครับ นี่เลย นะครับ ภายในค่อนข้างเก็บงานได้เรียบร้อยนะฮะ นะครับ เดาว่าเบาะน่าจะพับได้ด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ชัวร์นะฮะ คิดว่าน่าจะพับได้นี่อ่ะเบาะน่าจะพับได้มีปุ่ม เบาะหลังเบาะท้ายนะฮะ กว้างขวางครับ ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง หรือว่าขับเดินทางต่างจังหวัดก็ใช้ได้เลยนะครับ บวกกับความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับมาดูที่ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ห้องเครื่องครับ ผมหาปุ่มก่อนนะ มาดูห้องเครื่องครับ อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทรถฮะ มันมี เป็น LED Daylight ขึ้นมาให้ละนะครับ นี่กำลังแค่เปิดห้องเครื่องนะฮะ ขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเปิดห้องเครื่องนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัว ไฮบริดนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เก็บค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ บอกมากับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี นะครับ บวกมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดประมาณ 184 แรงม้า นะครับ กับ 315 นิวตันเมตร ค่อนข้าง ขับสนุกทีเดียวนะฮะ ห้องเครื่องประมาณนี้นะครับ โอเค ครับ ผมขออนุญาตปิดก่อนนะฮะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ รีวิวภายนอกและภายในคร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เดินทางนะครับ 2-5 คนก็ถือว่า กำลังสบายนะครับ แล้วก็เหมาะกับช่วงยุคน้ำมันแพงนะตอนนี้นะฮะเพราะเป็นรถไฮบริดนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะ ไป test drive กันดีกว่านะฮะ test drive สั้นๆนะครับอันนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมว่า หลังจากที่ผมได้ขับตัว Civic eHEV ตัวเนี้ยนะฮะผมรู้สึกยังไงบ้างประทับใจหรือเปล่านะ
โอเคครับเพื่อนๆผมพาเข้ามาอยู่กับรถ Civic eHEV ตัวนี้ฮะเป็นรุ่น Top RS นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไป test drive นะฮะ test drive ง่ายๆภายในโชว์รูมเพราะว่าวันนี้ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับภายนอกสตาร์ทรถแล้ว โอ้เงียบเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นแดชบอร์ดนะครับ แดชบอร์ดที่ นี่นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ก็ สวยงามนะผมว่าสวยงามดีแล้วก็อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงผลนะฮะ นะครับผมไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่นะครับก็โอ้โหอันนี้มี ระยะทางบอกนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับระบบ ส่งกำลังต่างๆนะครับมีระบบนำทางนะครับ บลูทูธนะครับแล้วก็ อันนี้แผงแอร์นะครับซ้ายขวานะครับ แบบ ออโต้นะฮะแล้วก็ โหมดการขับขี่มี3โหมดนะฮะ normal eco แล้วก็โหมด sport นะครับ ตอนนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นโหมด normal นะฮะจะไปกันแล้วนะ ครั้งแรกที่ผมขับ Honda Hybrid นะฮะ อ๋อ ช่วงล่างนะครับตอนออกตัว ก็ถือว่า นุ่มนวลนะสำหรับผมถือว่านุ่มนวลเลย นะครับ นี่มาที่โชว์รูมนะครับกัลปพฤกษ์ Honda Automobile นะฮะ ก็มีศูนย์ให้บริการแล้วก็ test drive ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถมา ดูรถหรือว่าขอ test drive ได้นะครับ อันนี้ผมค่อยๆหยอดเพราะว่า ชันมากๆเลยนะฮะด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ ฝนตกเห็นไหมเพื่อนๆ กับยางมิชลิน Pilot Sport 4เนี่ยก็ขอบ18ผมว่าช่วงล่างก็ไม่ได้ แข็งอะไรนะนุ่มนวลอยู่นะฮะ ถือว่านุ่มนวล แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ ผมว่าก็โอเคนะไม่ได้หนืดหรือว่าเบามากจนเกินไปนะฮะ ก็ถือว่า เป็นรถที่ขับได้ดีเลยนะครับ กับอัตราสิ้นเปลืองเขาเคลมไว้ประมาณ20กว่าโลลิตรนะฮะ นะครับ เป็นรถที่น่าใช้แหละนะครับ นี่ขับวนใน ศูนย์บริการนะครับ ก็มีรถหลักรุ่นนะฮะตอนนี้นะครับ ตัว 1.5 เทอร์โบก็เป็นรถที่น่าใช้ ตัว HRV นะครับ HRV ก็เป็นไฮบริดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะฮะ ขอวนอีกสักหนึ่งรอบนะฮะ วันนี้ฝนตกจริงก็ไม่อยากจะออกไป ด้านนอกโชว์รูมแล้วกันนะครับ ค่อนข้าง อันตรายนะครับเดี๋ยวขับเร็วขึ้นนิดนึงนะฮะ ผมว่าขับดีเลยอะช่วงล่างดีเลยอะอันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมใช้ Toyota อยู่นะครับ ก็นานๆทีจะได้ขับ Honda ก็รู้สึกประทับใจนะครับ เสียงไม่ได้ตึงตังมากนะครับ ช่วงล่างนุ่มสบายนะครับ ถือว่าโอเคแหละนะครับ เงียบเงียบเลยรถไฮบริดเงียบมากๆเลย นะครับ โอเค test คร่าวๆประมาณนี้แหละ นะครับเดี๋ยวขอ ขับขึ้นก่อนเห็นไหมชันไหมด้านหน้าโอ้โห อย่างชันเลย นะครับ ต้องค่อยๆขับเพราะว่า ด้วย dimension รถมัน เตี้ยนิดนึงนะครับ นะฮะ โอเคแหละนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวรอง EL Plus เนี่ยก็คือได้ ขนาดล้อที่ 17 นิ้ว คิดว่าน่าจะนุ่มนวลกว่านี้ แต่ผมว่าระดับนี้ก็โอเคแล้วนะครับ โอเค นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ ก็ สำหรับผมถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับเพื่อนๆก็ แนะนำนะครับ ใครอยู่ย่านกัลปพฤกษ์พระราม2ฝั่งธนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเข้ามาที่ โชว์รูมนะครับกัลปพฤกษ์ฮอนด้าออโตโมบิลได้นะครับ มาดูรถ คันจริงนะครับ มาขอ test drive นะครับ มาปรึกษาพนักงานขายอะไรได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆวันนี้ผมต้องขอขอบคุณโชว์รูมนะครับกัลปพฤกษ์ฮอนด้ามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพบกับทางเซลล์นะฮะให้แนะนำเบอร์ติดต่อแล้วก็สถานที่ที่มาโชว์รูมดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ Honda กาลปพฤกษ์นะคะ
ครับ ครับผม
ช่องทางการติดต่อนะคะ เราจะมีเพจ Facebook ก็คือ Honda กาลปพฤกษ์ค่ะนะคะ Line นะคะ Line ID ของ Honda เรานะคะ KLP นะคะ Honda ค่ะนะคะ เบอร์โทร 02-454-555 ค่ะนะคะโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาลปพฤกษ์นะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะเขตจอมทองกทมค่ะ
อือฮึ
ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่มารีวิวแล้วก็เราให้เพื่อนๆนะคะลองเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ของเรานะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายที่ทีมงานคุณภาพ แล้วก็แคมเปญในส่วนของตัวรถใหม่นะคะที่ดีมากๆเลยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ ทางศูนย์ฝ่าย service เราก็มีนะคะ สามารถเข้าศูนย์บริการ service ที่ Honda กาลปพฤกษ์ได้ค่ะนะคะยังไงขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเช่นกันที่ให้มารีวิวรถแล้วก็ test drive รถเบื้องต้นนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็ได้รีวิวนะฮะรถยนต์
ค่ะ
Honda New Civic นะฮะ e-HEV นะครับ ได้ดูทั้งภายนอกภายในนะครับแล้วก็ผม test drive ให้เบื้องต้นนะครับก็วันนี้ขอบคุณทาง กัลปพฤกษ์ Honda Automobile มากนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Drive by เต้ยด้วยนะครับแล้วก็ฝากทางโชว์รูมไว้ด้วยหากใครจะสนใจซื้อหารถยนต์ Honda นะฮะมาติดต่อนะครับขอ test drive ที่โชว์รูมนี้ได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้สวัสดีครับ